สวัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกไร่จอมแสงนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูเอ่อน้อยหน่า ฝ้ายเขียวเกษตร ค่ะฝ้ายเขียวเกษตรดกมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเนี่ยค่ะดกมากเลย คือที่ไร่ของเราเนี่ยนะคะ นอกจากเอ่อจะมีฝ้ายเขียวเกษตรแล้ว เรายังมีน้อยหน่าขายหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างเช่น อ่าน้อยหน่าเอ่อเพชรปักช่อง น้อยหน่าฝ้ายแดง อ่า อ่าน้อยหน่าสับปะรด น้อยหน่าลู่จุ้นสือ คือมีหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีแดงอิสราเอลอีก แต่ว่าตอนนี้ก็คือที่จะมาโชว์ เพราะว่าวันเนี้ย เอ่อคนงานของเราก็กำลังเก็บเก็บผลของฝ้ายเขียวเกษตรเนี่ยค่ะ ก็คือว่า เอ่อที่สวนของเราเนี่ย เอ่อปลูก ปลูกฝ้ายเขียวประมาณสิบไร่สิบไร่แล้วก็ฝ้ายเขียวเกษตรเนี่ยนะคะเอ่อจะทนแล้ง ทนแล้งทนแล้งดีมากค่ะ แล้วก็ให้ผลดีมาก เนี่ยค่ะ ลูกดกมากเลยนะคะ เอ่อที่ไร่จอมแสงของเราเนี่ย ต้นพันธุ์ก็จะขายอยู่ต้นละห้าสิบบาท ท่านไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก พี่ตรีหรือพี่หนุ่มก็ได้นะคะ ไร่จอมแสง เนี่ยค่ะฝ้ายเขียวเกษตรเนี่ยค่ะ อืม เราปลูกลงดินประมาณปีหนึ่ง มันก็ติดผลให้แล้วนะคะ แต่ว่ามันจะโตเต็มที่แล้วก็ให้ผลผลิตเต็มที่ก็ต่อเมื่อประมาณ สี่ ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยนะคะ ต้นเนี้ยคือปลูกมา สี่ ปีแล้ว ดกมากเลยนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะคะ วันนี้แนะนำเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ